สวัสดีค่ะ พาทุกท่านมาชมกล้วยไม้ แคทลียาป่าซอมโบเกีย ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่แตกลูกลำเก่งมาก ช่วงฤดูหน้าฝนนี้ลำของเขามีการแตกกอไวและก็รากเริ่มเดินออกมา ให้ได้เห็นให้ได้ชมกัน มาชมกันเลยค่ะ ฤดูหน้าฝน กล้วยไม้ทุกชนิดพันธุ์ มีการเจริญเติบโต ทั้งใบและก็ราก มีการแตกกอที่ดีมากเลยนะคะ พาทุกท่านมาชมกล้วยไม้ป่าแคทลียา ป่าซอมโบเกีย นี่ก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่น่าสนใจอีกชนิดพันธุ์หนึ่ง เนื่องจากกล้วยไม้แคทลียาป่าซอมโบเกีย จะเป็นไม้กอที่มีการแตกกอไว ต้นลำต้นป้องของเขาจะมีขนาดที่ใหญ่และก็แข็งแรง ใบเรียวชี้ตั้ง นี่ก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่น่าสนใจอีกชนิดพันธุ์หนึ่ง ซึ่งที่สวนก็ได้ปลูกไว้หลายกระถางเลยนะคะ ลำของกล้วยไม้แคทลียาป่าซอมโบเกีย ลำนี้ที่มีการแทงหน่อออกมาใหม่จะสังเกตได้ง่ายเลยนะคะ ลำจะแข็งแรงและก็สมบูรณ์ มีขนาดที่ใหญ่ เรามาดูตรงนี้ นี่เลยนะคะ ตรงกลางซอกใบ ตรงกลางซอกใบจะเห็นติ่งเล็กๆ นี่เลยค่ะ ฤดูการแทงช่อดอกของแคทลียาป่าซอมโบเกีย เริ่มมาให้ได้เห็นแล้วนะคะ การแทงติ่งดอกใหม่ก็จะออกในลำที่นี่เลยนะคะ ลำใหม่ของต้นกระถาง กระถางต้นนี้สมบูรณ์ก็มีการแทงนี่เลยนะคะ ช่อดอกออกมาเป็นติ่งเล็กๆ ให้ได้เห็นได้ชมกันนะคะ ต้นไหนที่มีความพร้อมสมบูรณ์ก็จะได้เห็นได้ชมดอกของเขานะคะ เหมือนกระถางนี้นี่เลยนะคะ นี่เป็นลำที่เขาแตกออกมาใหม่ ซึ่งจะเป็นลำที่สวยและก็แข็งแรงมากเลยนะคะ ป้องจะมีลักษณะที่ใหญ่ นี่เลยนะคะ ติ่งดอกของเขา ตรงกลางซอกใบนี่แหละค่ะ หลายๆกระถางจะเห็นการแทงติ่งดอกเล็กๆของเขา เหมือนกระถางนี้เราก็ได้เห็นเหมือนกันนะคะ กระถางใหญ่กระถางนี้ดูงามมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะกระถางไหนเราจะเห็นทุกกระถางเลยนะคะ ในการแทงติ่งดอกเล็กๆของเขา ความอุดมสมบูรณ์ทำให้ มีการแทงช่อดอกออกมา นี่ก็เป็น ข้อดีของการปลูกเลี้ยงไม้ดอกไม้ประดับ อย่างสม่ำเสมอในเรื่องการให้ปุ๋ย ในแต่ละสัปดาห์ และก็การรดน้ำนะคะ ฤดูกาลนี้เขียวชอุ่มเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝน ฝนตกลงมากล้วยไม้ก็จะชอบน้ำฝนนะคะ ซึ่งจะทำให้ใบเขียวแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ ของลำต้นนะคะ ดูสวยงามตามากเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ